ค่ะ สวัสดีค่ะทุกท่าน มาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับช่อง Kanlayapha Madam นะคะ เมื่อต้นคลิป คุณนกก็ได้ โชว์เพื่อนๆแล้วนะคะ ที่ติดตาม พลัง เอฟ ซี ที่ติดตามช่อง Kanlayapha Madam นะคะ ได้ เห็นคลิปแล้วใช่ไหมคะ คลิปของทหารว้าแดงนะคะ ซึ่ง ได้พบปะครอบครัวนะคะ ล่ำลาครอบครัว มันเหมือนกับการพบปะ การพูดคุยกันรับประทานอาหารด้วยกันนะคะ เหมือนการ สั่งลาล่ำลาเป็นครั้งสุดท้ายนะคะ เพราะว่า วันที่ สิบแปด นี้เขาก็ไม่รู้ชะตากรรมว่าเขามันจะเกิดอะไรขึ้นแล้ว เมื่อกองทัพไทยนะคะ ใช้ความเด็ดเดี่ยวใช้ความเด็ดขาดนะคะ เขาก็จะต้องได้รับผลกระทบและเขาก็ไม่รู้ว่าเขาจะ ชะตากรรมของเขา เขาจะมีชีวิตได้รอดกลับไปพบปะครอบครัวหรือเปล่า เขาก็เลยต้องพบปะสังสรรค์ล่ำลากัน เป็นครั้งสุดท้ายนะคะ ซึ่ง คุณนกต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ที่ให้ทุกท่านได้ดูต้นคลิปกันไม่ได้มีเจตนาให้ พวกเราชาวไทยไปสงสารว้านะคะ เรา อืมไม่ต้องการให้พวกเราชาวไทยไปสงสารว้านะคะ เพราะว่าเขาทำผิดนะคะ เราชาวไทยนะคะทหารไทยให้โอกาสนะคะ เป็นเวลาถึงหนึ่งเดือน แล้วก็มีการเจรจาเป็น หลายหลายครั้งเลยนะคะ มันเป็นเวลาหลาย หลายปีแล้วนะคะสิบปีเป็นสิบสิบปีขึ้นไปนะคะเขาก็ไม่ยอมถอนทัพนะคะ แถมก็ก็ สร้างกำลังพลนะคะ ฐานทัพให้ใหญ่ขึ้นนะคะ มีสิ่งปลูกสร้างที่คุณนกเข้าไปดูคลิปนะ คือเขาไม่ยอมถอนนะคะ เขาก็ยังจะดื้อดึงนะคะ แม้กระทั่งเรายื่นคำขาด สิบแปด ธันวาคมนี้นะคะ ตามที่คุณนกติดตามข่าวนะคะ เขาก็ขนกำลังพลนะคะเข้ามานะคะ แล้วก็ขนยุทโธปกรณ์นะคะ เขาก็เตรียม รับเหมือนกันนะคะ อืมเนาะ แล้วก็เมื่อคลิปที่แล้วคุณนกก็ได้ให้ดูแล้วใช่ไหมคะว่าทหารว้าแดงก็ได้ทำคลิปออกมาแล้วว่าไม่กลัวปืนใหญ่ ไม่กลัวเครื่องบินรบของไทยนะคะ ถ้าไทยโจมตีเมื่อไหร่เขาก็พร้อมที่จะตอบโต้นะคะ นี่คือ ความแข็งกร้าวของเขานะคะ อืมเราต้องยอมรับเลยนะคะว่ากลุ่มชาติพันธุ์นี้เขาแข็งกร้าวนะคะและประเทศ รอบบ้านของเราเขาก็แข็งกร้าวนะคะฉะนั้นเราเป็นประเทศที่ว่าโอ้โหอยู่ลำดับที่ยี่สิบห้า เราก็ไม่ต้องอ่อนข้อไม่ต้อง อ่อนน้อมไม่ต้องไป อ่อนไม่ต้องใช้การเจรจาแล้วนะเมื่อวันถึงวันที่สิบแปดมาถึงนะคะถ้าเขาไม่ยอมย้ายฐานทัพออกไปสิ่งปลูกสร้างออกไป เราก็ต้องจัดการด้าน ด้วยความเด็ดขาดนะคะเพราะว่า ถ้าเราขืนยังใจอ่อนนะคะใจดีนะคะ เราก็จะต้องสูญเสียดินแดนนะคะ ดินแดนไปทีละนิดทีละนิดนะคะยัง มีทหารท่านหนึ่งนะคะ พูดได้อย่างกินใจเลยครับ อย่างผืนแผ่นดินไทย เขาพระวิหารนะคะ มันเป็นดินแดนของไทยซึ่งเป็นสิ่งที่เราไม่น่าจะสูญเสียเราก็สูญเสียนะคะและเรามา ถึงว้าแดงนี่ก็เหมือนกันนะคะอืมเนาะ เราจะไม่ให้มันสูญเสียนะคะอืม ซึ่ง อย่างเขาพระวิหารเนี่ยเราฟังแล้วเราเจ็บปวดนะคะ เราต้องไปเสียเขาพระวิหารให้กับประเทศที่ว่าไม่มีแสนยานุภาพสู้อะไรเราได้เลยไม่ว่าจะเป็นพลเมืองการศึกษาเศรษฐกิจสู้อะไรเราไม่ได้แต่เขาก็ชนะเราอ่ะ เออใช่ไหมไทยเราเสียเปรียบเพราะอะไร เพราะเราใช้การเจรจา เราไม่ใช้การสู้รบ อย่างว้าแดงนี่ก็เหมือนกันคุณนศคาดว่าเราคงจะไม่เสียดินแดนให้กับว้าแดงนะคะเพราะตอนนี้ว้าแดงก็ใช้นะคะใช้วิธีการออกคลิปออกมา ว่ามีการพบปะญาติพี่น้องมีการหลั่งน้ำตรงน้ำตานะคะ แล้วก็มีผู้หลักผู้ใหญ่ของว้าแดงก็ออกมา ว่าไม่ต้องการสู้รบตบมือกับไทยไม่ต้องการทำสงครามกับไทยไม่ต้องการเป็นศัตรูกับไทยแต่ เมื่อคุณไม่ต้องการทำสงครามคุณไม่ต้องการเป็นศัตรูของไทยทำไมคุณไม่ย้ายฐานทัพออกไป อพยพออกไปมันก็จบเข้าไปอยู่ในดินแดนของฝั่งพม่า ใช่ไหม คุณก็ย้ายออกไปเข้าไปอยู่ในดินแดนของฝั่งพม่า ก็แค่นั้นเองทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จบ แต่นี่คุณไม่ทำอ่ะคุณใช้คำว่า ไม่สู้รบไม่ตบมือไม่ทำสงครามแต่คุณไม่ย้ายออกไปเอ๊ะมันยังไงเนี่ย ใช่ไหม คุณจะให้คนไทย คุณรู้จุดอ่อนของคนไทยเหรอว่าคนไทยเป็นคนใจอ่อนใจดีใช่ไหม คุณก็เลยใช้ความประนีประนอมใช้ไม้อ่อน ออกมาแถลงการไม่ต้องการสู้รบไม่ต้องการทำสงครามไม่ต้องการเป็นศัตรูกับไทย แต่ฉันก็ไม่ขอย้ายออกไปฉันจะปักหลักอยู่ในผืนแผ่นดินไทยเออ ซึ่งเราคนไทยก็ไม่ยอมทหารไทยก็ไม่ยอม ถ้าเรายอมคุณเราก็ต้องเสียดินแดนให้คุณไปและดินแดนนี้มันไม่ใช่เป็นของว้าแต่มันจะเป็นของพม่ามัน เท่ากับพม่ามันก็เกาะกินมาเข้ามาในผืนแผ่นดินไทย อืม เนาะ ทุกท่านว่าจริงไหมอย่างที่คุณนกพูด เราจะยอมเหรอ เรายอมไม่ได้ เรายอมไม่ได้ เราใจดีมาเยอะแล้ว เจรจามาเยอะแล้ว ใช่ไหม อืม แล้วก็มาทำคลิปหลังลงหลังน้ำตรงน้ำตาทหารว้า หลังน้ำตาล่ำลาครอบครัวเป็นครั้งสุดท้ายทหารว้า รู้ชะตาของตัวเอง อืม เมื่อคุณรู้ชะตาของตัวเอง คุณก็ถอยทัพออกไป อย่ามาสู้รบตบมือกับไทยนะคะ เพราะว่าไทยเอาแน่นะ ทหารไทยเอาแน่นะคะ คนไทยก็ไม่ยอมนะคะ เพราะว่าคนไทยเสียดินแดนมาหลายครั้งแล้ว เราจะไม่ยอมเสียดินแดนเพิ่มเติมนะคะ ต่อให้คุณร้องขอชีวิต ต่อให้คุณ หลั่งน้ำตา ต่อให้คุณทำคลิปออกมาเพื่อให้พวกเราชาวไทยสงสาร เราไม่สงสารแล้วนะคะ เพราะว่าการที่เราใจอ่อน การที่เราใจดี คุณก็ใช้ความใจดี คุณ คุณก็ใช้ความใจอ่อนของเราอะ มาทำ ทำร้ายเรานะคะ มาบุกรุกดินแดนของเรา ไม่แล้ว คนไทยไม่ใจดีแล้วค่ะ อืม เนาะ ก็สำหรับคลิปนี้นะ <laughs> คุณนกก็ นำคลิปวิดีโอสั้นๆนะคะ ของทหารว้าแดงนะคะ ที่พบปะครอบครัวนะคะ แล้วก็ ทานอาหาร รับประทานอาหารร่วมกัน แล้วก็ล่ำลากันนะ มีการ หลั่งน้ำตานะคะ ซึ่งในคลิปเขาก็บรรยายว่า พบปะครอบครัวเป็นครั้งสุดท้าย เพราะไม่รู้ชะตากรรมนะคะ หลังวันที่ สิบแปด นี้จะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นนะคะ แต่ดูแล้วเขาก็พร้อมรบนะคะ เขารบเขาไม่ถอยแน่นอนค่ะ เขาไม่ถอยนะคะ เขาก็ขนกำลังพลกำลังอาวุธเข้ามาแล้ว ปักหลักแล้ว ขุดคอ ขุด ขุดคูรอบนะคะ รอบฐานของเขาแล้วก็เตรียมพร้อมแล้วนะคะ ซึ่งผู้หลักผู้ใหญ่ของเขาผู้นำของว้าแดง เขาก็ตั้งปักแล้วนะคะว่าจะลุกยังไง จะถอยร่นยังไง จะรบอย่างไร อืม เนาะ เขาก็วางแผนแล้วค่ะ ก็เป็นเวลาหนึ่งเดือนเนาะ <laughs> เขาก็เตรียมแผนเรียบร้อยแล้ว เขาก็ ยอมต่อกรนะคะ ถึงเขาจะ คือเขาก็สู้เราอะ พูดพูดพูดไปก็คือสู้ตายอะ เพราะว่าเขาก็ไม่ยอมเสียดินแดนตรงนั้นน่ะ เพราะว่าเขาถือว่าดินแดนตรงนั้นน่ะ เป็นดินแดนของเขา แล้วเขาอยู่มานาน เขาก็ไม่ยอมสูญเสียเหมือนกัน ซึ่งไทยเราก็ไม่ต้องการสูญเสียเหมือนกัน เพราะว่าถ้าเรายอมเราก็ต้องเสียดินแดนน่ะ อ้าว เพื่อนบ้านก็ลุกขึ้นมา อ้าว ทางฝั่งเขมรก็ลุกเข้ามา น่านน้ำก็จะลุกเข้ามา อ้าว ฝั่งทางนี้ ทางรัฐฉานเนี่ยค่ะ ก็ลุกเข้ามา มันเกาะกินน่ะ เกาะกิน พื้นที่ของเมืองไทยอ่ะ ไปทีละนิดทีละนิดอ่ะ เราไม่ยอมค่ะ คุณนกก็ไม่ยอม คุณนกก็เป็นคนไทยคนหนึ่งเนาะ ไม่ยอมเด็ดขาดนะคะ เราต้องใช้ไม้เด็ดนะคะ อย่าไปนึกถึงเออ นึกถึงความสัมพันธ์ที่ดีต่อเพื่อนบ้าน ไม่ต้องใช้คำนี้ค่ะไอ้คำว่ามนุษยสัมพันธ์ที่ดี ไม่ต้องกระทบกระเทือนความมั่นคงต่อเพื่อนบ้าน เขายังไม่นึกถึงเลย ถ้าเขานึกถึงเหรอคะ นึกถึงความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างประเทศอะ เขมรนะเขาคงไม่ บุกรุกพยายามเอาเขาพระวิหารและตอนนี้เขาก็พยายามที่จะเอาเกาะกูดนะคะ เขายังไม่นึกถึงความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างประเทศเลยเขาเด็ดขาดเขาเด็ดเดี่ยวอย่างพม่าเนี่ยเขาก็เด็ดขาดเด็ดเดี่ยว คุณรุกเข้ามาเขายิงอ้าว เขาก็ทำตามหลักสากลเขาก็อ้างแบบนี้ใช่ไหมคะ อืม อย่างว้าแดงเขาก็อ้างว่าเขาอยู่มานานทั้งๆที่เขารู้ว่าผืนแผ่นดินนี้เป็นของคนไทยแต่เขาจะเอาอ่ะอ้าวเขาจะเอา ฉะนั้น เราต้องเด็ดขาดเราจะต้องไม่ยอมเสียผืนแผ่นดินไทยนะคะ ไอ้ที่เสียแล้วก็เสียไป แต่จะไม่มีการเสียเพิ่มนะคะ โอเคเนาะ สำหรับคลิปคลิปนี้นะคะคุณนกต้อง ขอขอบคุณทุกๆท่านนะคะพลัง เอฟ ซี ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังช่อง Kanlayapha Madam นะคะเมื่อเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดติดตามและช่วยดูโฆษณาให้กับคุณนกด้วยนะคะสำหรับคลิปคลิปนี้นะคะคุณนกต้องขอกล่าวคำว่าขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ